สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะคลิปนี้จะมาปล่อยสูตรหวยรายวันเด็ดๆให้พิจารณาคือเก่ารับชม หลังจากเมื่อวานนี้รับทรัพย์กันไปนอๆแล้วนะคะในงวด นี้ จะเป็นของงวดวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ 67ท่านผู้ชมก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะมีสูตรของแม่ริมโขงสูตรของอาจารย์ต้อยแล้วก็สูตรของเซียนว่าปีปทุมเนาะคุณผู้ชมสูตรของแม่ริมโขงเมื่อวานนี้ปังอีกแล้วนะคุณผู้ชม แตกจังๆมาตรงๆเลยนะคะคุณผู้ชมบ่ได้กลับเลยนะคะเขารั่วยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้นะคะเนาะ เมื่อวานนี้เลขของแม่ริมโขงเขาตั้งแต่น้อยปกติเลยนะคะ ปกติเลขที่ออกคือ406นะคุณผู้ชม06ตัวนี้มาตัวเน้นเต็มๆเลยนะคะ พอมาหอดฮานอย VIP นะคะ แตก91ตรงๆอีกนะคุณผู้ชมแต่ก็รั่วตรงๆอีกนะคะสำหรับเลข91ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆนะคะเมื่อวานนี้เกือบ3ตัวแตกนะคะสำหรับน้อย VIP นะคุณผู้ชมที่จัดให้003นะคะเลขออก310นะคุณผู้ชมเฉียดแต้มเดียวนะคะงวดนี้ลุ้นต่อเลยว่าสุด ของแม่ริมโขงเฮาจะแตกก็รั่ว จากรอบนะคะในงวดวันพุธที่21นี้นะคะท่านผู้ชมได้จัดออกมาให้แล้วนะคะสำหรับสูตรแม่ริมโขงมือนี้นะท่านผู้ชม จัดให้ชุดเต็มเลยนะครับงวดนี้เป็นสูตรมัดรวมนะคะท่านผู้ชมลาวแล้วก็ฮานอย ของงวดวัน พุธนี้นะท่านผู้ชม มื้อนี้จัดให้เลขวิ่งเลขแล่นนะคะ มี1มี4มี7นะคะ สูตรลาวมัดรวมฮานอยชุดเต็มนะคะมี14 15 12 17 48 45 46 24 75 78 74แล้วก็72นะคะผู้ชม เน้นให้ชุดเต็มเลยนะคะมือนี้คือ15 12 17 24 75แล้วก็78เน้นๆนะผู้ชมสำหรับตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม เลขเบิ้ลนะคะ ได้2ชุด2หางคือ11กับ22ท่านผู้ชมแล้วก็เลข3ตัวจัดชุดเต็มให้4ชุด4หางนะคะท่านผู้ชมคือ212 224 115แล้วก็171นะคะเน้นให้2ชุด2หางคือ212แล้วก็171เน้นๆน้องชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบสูตรแม่ริมโขงเนาะค่ะแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะผู้ชมในงวดนี้ก็ มีเลขของอาจารย์ต้อยนะคะอาจารย์ต้อยได้ส่งตัวเลขมาให้แล้วนะผู้ชมสูตรของอาจารย์ต้อย เมื่อวานนี้เลขฮานอยกะ หลุดไปนะคุณผู้ชมมาแต่สายวิ่งสายแลนนะคะมื้อนี้ลุ้นต่อเลยนะคุณผู้ชมว่าเลขของอาจารย์ต้อยเฮา เลข จับคู่จะ มาตรงๆบอเนาะคะสำหรับมื้อนี้อาจารย์ต้อยให้ได้ส่งมาเทิงเลขสูตรฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาเพิ่นแยกออกมาให้นะคุณผู้ชม ฮานอยมื้อนี้อาจารย์ให้วิ่ง7กับ8นะคะจัดคู่ให้8ชุด8หางคือ7557 8558 9559แล้วก็48แล้วก็49น้องชม8ชุด8หางนะคะ นี่คือสูตรชุดเต็มของอาจารย์ต้อยฮานอยงวดวันพุธที่21นะคะผู้ชมแล้วก็ มื้อนี้ลาวพัฒนาของอาจารย์ต้อยนะคะเพิ่นจัดออกมาให้แล้วน้องชมสำหรับลาวพัฒนา กะวิ่ง7กับ8คือกันนะคะจับคู่ให้แค่6ชุด6หาง คือ7227 2882แล้วก็4884นะคะ ผู้ใดมักสูตรของอาจารย์ต้อยแคปหน้าจอไว้พิจารณาบ่ว่าจะเป็นเลขฮานอยหรือว่าลาวพัฒนานะคะผู้ชมแล้วก็ในคลิปนี้มีเสียงสัมภาษณ์ของเซียนว่าปีปทุมนะคะผู้ชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบ่ให้ซีแฟนช่องเฮาพิจารณาเอาด้วยค่ะเด้อเมื่อวานนี้เลขของพ่อเฮากะ มาจังๆอยู่นะคะผู้ชม บ่เข้าน้อยก็เข้าหลายเนาะค่ะสำหรับเลขรายวันพ่อเฮา ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีเวลา
มื้อนี้มาตามสูตรรายวันฝากแฟนช่องคือเก่าพ่อ อ้าว
เออ
มื้อนี้เลขพ่อเฮามาน้อยปกติอยู่นะพ่อเนาะมื้อนี้ก็ได้พ่อได้แก้นะคะ
โอ้ยมาน้อยเดียวหน่อยลูก
ค่ะก็ดีกว่าบ่เข้าเนาะพ่อเนาะ เข้าน้อยแลหลายแน่เนาะค่ะเลขพ่อเฮาก็ได้
เออดีก็บอกเขา
สูตรฮานอยพ่อเฮาก็เดินดีอยู่นะครับแต่ว่าในคลิปนี้
มา
จะมีเทิงสูตรลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยแยกน้อยแยกลาวเนาะพ่อเนาะงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนาก็หลุดไปเนาะพ่องวดนี้ลุยใหม่เนาะค่ะว่าลาวพัฒนาพ่อเฮาจะมาตรงๆเข้าจังๆบ่เนาะค่ะสำหรับสูตรเซียนว่าปีเนาะค่ะ
แมนแมน
ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยงวดวันพุธ ที่21นะพ่ออ้าวมื้อนี้เฮ็ดไว้แล้วมันบ่พ่อ
เออ
ลาว
เฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้ว
ค่ะโอเคครับพ่อมื้อนี้ก็เข้าเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยนะคะ เอาลาวพัฒนาก่อนนะพ่อเนาะ ได้ตัวไหนมั้งคะพ่อเลขวิ่งเลขแลน
เราพัฒนา
ค่ะ
วิ่งหากับหก
ลาวพัฒนางวดนี้วิ่ง5กับ6ค่ะพ่อ
เออ บัดนี้จับคู่บัดนี้มี52 54 58
จับคู่มี52 54แล้วก็58ค่ะพ่อ
บัดนี้ก็62 64 68
62 64แล้วก็68ค่ะพ่อ
บัดนี้ก็84 82 92
84 82แล้วก็92พ่อ
บัดนี้กันเบิ้ลไว้นำเนาะล่ะ
ค่ะ
มี44 22 55
44 22แล้วก็55ค่ะพ่อ
นั่นล่ะวันนี้เลข3ตัวไป2หาง
ค่ะ
มี362
3ตัว2หางคือ3 6 2ค่ะพ่อ
958
แล้วก็มี9 5 8ค่ะ
เท่านั้นล่ะลูก
2ชุด2หางแล้วพ่อ ให้เพื่อนช่องได้พิจารณานะพ่อเนาะเอา พอเฮากะจัดชุดเต็มให้คือเก่าก็ท่านผู้ชมชุดเต็มของพ่อเฮาในมื้อนี้นะคะเดี๋ยวทวนไปพร้อมๆกันเลยนะคะเลขวิ่งเลขแล่นมีหากับหกจับคู่ให้9ชุด9หาง คือ52 54 58 62 64 68 84 82แล้วก็92ถูกต้องนะพ่อเนาะ บาทนี้เลขเบิ้ลพอเฮาว่าผู้ใดมักเบิ้ลเนาะค่ะ3ชุด3หางสายเบิ้ลคือ44
ถูกต้องละ
22แล้วก็55นะพ่อเนาะเลข3ตัวพอเฮาคัดให้แค่2ชุดเนาะค่ะ เพื่อผู้ใดอยากเล่นเลข3ตัวนะพ่อเนาะคือ362กับ
แม่น
958นะคะทีนี้ ก็เน้นให้แฟนช่องหน่อยครับพ่อในวันนี้ตัวเน้นตัวใดเนี่ยพ่อ
เน้น52 58
เน้นไปที่52 58ค่ะพ่อ
62 68
62แล้วก็68ค่ะ
นั่นล่ะลูกสี่หางนั่นล่ะ
เน้นแค่4ชุด4หางเน้นๆนะครับชมนี่คือชุดเต็มลาวพัฒนาของพอเฮาเนาะค่ะผู้ใดมักก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อนี่คือ ตัวเน้นแค่4ชุด4หางคือ52 62 58แล้วก็68นะคะที่นี่ก็เป็นสูตรฮานอยนะพ่อเนาะ เดี๋ยวฮานอยพอเฮางวดนี้นะคะผู้ชมพอเฮาก็จะจัดชุดเต็มให้คือเก่าเนาะพอเฮาแยก ลาวเป็นลาวน้อยเป็นน้อยเนาะค่ะ ฮานอยงวดวันพุธที่21เอาเขาเรื่องกันที่เลขวิ่งเลขแลนเลยค่ะพ่อฮานอย
วิ่ง7กับ8ตัวละ
7กับ8ค่ะพ่อจับคู่ค่ะ
จับคู่มี70 71
จับคู่มี70 71ค่ะพ่อ
72 73
72 73ค่ะ
80 81
80แล้วก็81ค่ะพ่อ
82 83
82 83ค่ะ
93 92
มี93 92ค่ะพ่อ
นั่นละ
10ชุด10หางคือเก่าเนาะพ่อมื้อนี้มีหลักร้อยบ่พ่อสำหรับฮานอย
หลักร้อยมี5กับ2เด้อล่ะ
หลักร้อยงวดนี้ พ่อเราจัดให้คือ5กับ2เนาะพ่อพาผู้ใดเพื่อผู้ใดอยากเล่นเลข 3ตัวเนาะพ่อจัดไปใส่โหลดเนาะค่ะให้แค่2ตัวไว้พิจารณาเนาะค่ะ
แม่น แม่น คันผู้จับเป็นก็สิมาเนี่ยดอกมื้อนี้006เนาะล่ะ
แม่น ถ้าผู้ใดจัดเป็นก็คงจะได้โชคได้มานคือพอว่าเนาะค่ะก็ยังดียังเข้าอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
บ่เข้าน้อยก็เข้าหลายคือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันนะคะคุณผู้ชมมื้อนี้พ่อเฮาจัดชุดเต็มให้10ชุด10หางสำหรับเลขฮานอยเนาะค่ะมี70
ยังเข้าอยู่
71 72 73 80 81 82 83 93แล้วก็92ถูกต้องเนาะพ่อเนาะ
ถูกต้องละ
เลขหลักร้อยพอเฮาจัดให้เลข5กับเลข2เนาะคุณผู้ชมพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อที่นี่ก็เน้นให้แฟนช่องนะคะพ่อมื้อนี้มีตัวใดแน่เน้น
เน้น72 73
เดี๋ยวนะเน้นไปที่72กับ73นะพ่อ ค่ะตัวใดอีกค่ะพ่อ
แล้วก็82 83
แล้วก็82แล้วก็83ค่ะพ่อ
แล้วก็92
อีกชุดหนึ่งคือ92เนาะค่ะ พอเฮาก็จัดให้น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพ่อเฮาเนาะค่ะ
นั่นแหละลูกหางอะล่ะ
เลขฮานอยแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยนะคะผู้ชมงวดนี้พ่อเฮาก็เน้นให้แค่5ชุดคือ72 82 92 73แล้วก็83นะคะ งวดนี้ก็มั่นใจคือเก่าอันบ่พ่อฮานอยเฮา ค่ะงวด
มืออื่นนี่สิแตกหลายน้อยอยู่ดอกมืออื่นเนี่ย
ค่ะสาธุสาธุพ่อขอให้เขารั่วๆแต่ก็รั่วหลายๆรอบเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันถือมาเทียละ มันถือมาเทียละน้อยสองมือแล้ว
ค่ะมืออื่นพ่อเฮาว่ามั่นใจคือเก่าเนาะชมมั่นใจเกินร้อยเนาะพ่อเนาะสำหรับฮานอยเนาะค่ะ
แม่น
ไอ้นี่ก็ เสียงยืนยันของพ่อเฮาเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบตัวเลขกับพ่อเฮาพิจารณาได้เลยนะคะงวดนี้ผู้ใดได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคๆมันๆในเฮงปกปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
เออ